มาพี่น้องเหย จะเอาพริกยังไงกันว่าลำปลาเหลือนี่เนาะเนาะหน้ากันนาสาวเนี่ย มาช่วยกันเนอะมาช่วยกันเอาพริกกำครับ พ่อแม่พี่น้อง
ใครจะเอาตะกร้าเท่าไหนเนี่ย
เออใครจะมาเอาเหมาก็ไปเลยเนอะ ไปไหวแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุก
สวัสดีคลิปสอง
ท่านทุกคนเนอะที่ ติดตามชม คนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับทางเพจทาง YouTube เนาะ ตอนนี้เราจะลุยกันต่อครับสาวเน็ต
จ้า ลืมหมวกกันเด้อจ้ะนี่ไม่ได้หมวกมากันเลยอ่ะอันลืมไว้อยู่รถคุณจ้ะลงรถได้ลืมขิง
เข้ามา
มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้ะแดดออก
พิกัดอำเภอแม่ออนครับจังหวัดเชียงใหม่เหมือนเดิมครับ
จ้าเฮามาต่อกันคลิปสองเนาะจ้ะเฮากลับไปหาเห็ดนำกันปะ
อ่า ไปไปเลยครับไปด้วยกันเลยครับ
อ่าไปหาเห็ดกับสาวแนทมาเด้อจ้ามาเด้อ
อ่ามาแล้วครับพี่น้อง
สองจุ่ม สองจุ่มสองบ้านเด้อจ้ะนี่ เก็บละสองบ้าน
ช่วงที่สองครับเนาะ
โอ้ย นี่แต่ดอกใหญ่ๆ
อืม ช่วงที่สองตอนสายๆ ของวันอาทิตย์วันนี้ครับ
น้องมึง ไปต่อช่วงสองกันจ้า เอา
อ่าพี่น้อง
จุ่มที่สองพี่น้อง เกือบเหยียบ ไปใหม่นะคักเนาะ
อืมหนาว ดอกงามครับ
ขายาวๆ อุ้ย
เจอเห็ด
เริ่มเห็นเห็ดด้านแล้วจ้ะนี่
ดานตะไคร้ครับเนาะ
อุ้ย งามๆเลยจ้ะ อืมพี่น้องจุ่มหมกไง
ตูมงามกำลังออกเนาะ
ดู สองจุ่มเลย จุ่มเดียวสี่ห้าดอก
โอ้เห็ดขมิ้นยังงามครับ
เห็ดมันปูงามดอกใหญ่เนาะ
นี่ กลุ่มเดียวนะดอกเดียวสองดอก
มีสองดอก
ออกหมูเนาะ อืม เจอสารพัดเห็ดครับ
<laughs> อันนี้เข้ามาเจอสารพัดเห็ดเด้อจ้ะนี่ปลาไหมเนาะ ปลาสองเสาห้อง
ข้างนอกเนาะ
ได้ไปตาหนึ่งสองตาแล้วจ้ะ รอบนอก นี่ครับ เจอแหมแล้วจ้า กำลังหัดแต่ออกเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ดอกนี่หน่อย เหยียบอีกแล้วนี่ โอ้อันนี้บ่ได้ละเน่าหมดละ เออ น่าจะขึ้น ซ้ำให้มันออกย่อยๆแล้วจ้ะ มองมันออก ออกในหิน ออกในหลืบๆในหินเนาะ มันนานย่ำแล้วเนาะ
ไม่ไม่มันหนาเกินเนาะ
ดอกหนาคักขนาดเนี่ย โอ้ยขาคือสิอ้วน เนี่ยจ้ะ ขาใหญ่ขาอวบ
พี่น้อง
จ้าพี่น้องเอาดีบ่ <laughs> เอาดีบ่นี่ ขาคือเนี่ยแต่ อุ้ยมึง
ถ้าต้องมันขาวก็โอเคอยู่
พูนน่ะ
อืม
ดอกคือใหญ่คือหนาคักแท้ อันนี้ดอกใหญ่ปะเจ้า <laughs> เอาใส่ตาหัวเนาะจ้ะดอกบาน อีกตาหนึ่ง อ๋อดอกตูมน้อยนะจ๊ะนี่ ที่เพิ่นกำลังบานขนาดนั้นเนาะ
อืม
อันนี้สีอยู่ใต้ใบไม้
ขา
ขา
โอ้แข้งขามันไงเนาะ โอ้พี่น้อง ดอกงามแต่งามบ่าเนาะ ขอที่กำตะ สอนแนบอยู่ข้างบนครับ ลงข้างล่างมันชันเนาะ กระตานี่ใส่สำหรับออกบานๆหน่อยเนาะ นี่สองกระตาครับ
ตูมใหญ่ๆ อืม
อืมปลาเห็ดผึ้งครับ ดอกงามๆเนาะ
อืม
โอ้ โอ้
โอ้ มีแต่ตูมใหญ่ๆ กระตากอยู่ไกล ยังมีอีก
โอ้ เหมาะครับนี่
อืม
เพิ่งเห็นดอกครับงาม
ดอกกำลังออก
ๆอืม
อะจังสีเนาะ
ดอกงามๆครับ
ออกทุกเขตเด้อจ้ะปลาเนี่ย เจอแต่ผึ้งเหลืองเนาะ เจออีกแล้ว เนี่ยมึงดอกนั่นอยากสิบรรยายเลย เก็บ
ดอกหนาๆบิ๊กๆเนาะ
เฮ็ดหยังสิออกเฮ็ดผึ่งมั้ง
อืม
ดอกนึงอยู่พี่ กวาดมันออกไปวะ มีแต่จี้แบบ โชคดีของเฮาเนาะวันนี้เนาะ โชคดีเด้อจ้ะวันนี้ปลาไม่ไผเขามา
อืม
เห็ดแดงกอเนี่ย มันบ่ออก ไปทั่วทีบเด้อจ้ะมันต้องไปโฮมของมันเนาะ ไปมุม จุดที่มันออกนะจ้ะ
ปกติมันเคยออกครับ
มันถึงจะมีให้เห็น เฮาเคยเก็บหม่องใดเฮาแล่นไปหม่องนั้น <laughs> เฮาย่างไปหม่องนั้นจ้ะได้แน่นอนถ้ามันออกเนี่ยนะ เมื่อนลำเลยกว่าจะถึงเวลา โอ้ยดอก สะอ่อนมันจะดอกหนาดอกไง
ตูม
ตูมกำลังน่ารักอ่ะเนาะ นี่ แต่ละดอก ดอกเดียวนะ
เนาะ สีก็สีบานก็บานครับ
มีทั้ง ตูมทั้งบานเนาะ สีอันนี้
ตูมงามเนอะ
ดอกขาเงา บ้านกับบ้านกำลังบ้านแต่นี่แข็งแข็งอยู่
อืม
บ้านกันหนึ่งแสบเด้อจ้ะ อยู่หมองนี้บ่มีสัญญาณดอกไก่ มีไหนแฮมมีไหนแฮมอู้โหสองดอกเนาะ
อืม
มันดอกสี่ดอก
เอาดอกง่ายๆก่อนไปนะ
อืม ยังกอแต่ละดอกนะ
วันนี้แดดเนาะ ฝนตกครับ
คิดว่าแดดแดดนี่เนาะเห็ดละโงกสิได้ออกได้เร็วจ้ะ
อืม
มันตกตกคัก ตกเกินไปเห็ดมันก็บ่ออก
นี่ก่อนนะอันนี้ก่อน
<laughs> จะบ่ให้เจ้าแน่ กวดเลยเนาะ เดี๋ยวสิยำใส่เพิ่นจ้ะ ถอยกล่องออกไป <laughs> นี่ นี่โอ้เจอหมูใหญ่ด้วยจ้ะนี่ สิบกว่าดอกอยู่ สิบถึงบ่
อยู่ มีอีกไหม
หมดแล้ว โอ้นั่นไง นี่เราจะเอาอยู่ไกลๆกันนะเนาะ <laughs> ต้องซองหาดีๆก่อน
หมดแล้วเนาะ
อืมจะเริ่มออกอีกแล้ว
เริ่มออกแล้วเนาะเป็นสัตว์
ว่ายไปเหมือนนั้นเอง มาอีกแล้ว ดอกแข็งงามเลยจ้ะ ไม่ใหม่นะสิกะ เหยียบมีเสียงสุดเหยียบหลายจ้ะนี่เนาะ
อืม
ค่อยๆย่างเอา ย่านเหยียบเห็ดจ้ะเนี่ย ดอกหนึ่ง อวบๆเลยจ้ะนี่มั้ง อันนี้ก็จะได้บ่มีหมู <laughs> ออกดอกเดียวแบบ ต้นโถ นี่คือละดอก
ได้น้ำฝนดีเนาะ
อาตา
ตา
ทั้งเห็ดเผิงเห็ดแดง
ดอกที่สองที่สาม
เป็นเห็ดที่หาเจอยากมากๆเลยค่ะช่วงนี้
อืม
ยังบ่ออกหลาย ตามหาเจอยากเหลือเกินเธอเนี่ย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเอาดอกบ้าน สองจุ่มก็อยู่ไกลกัน นี่ไง ดูดูดู ป้านี่ดอกหน่อยๆก็จะเอาอยู่จ้ะ อื่นบ่ได้มา ขาสิหัก อันนี้จะได้ไม่จะเฮ็ดถึงอันนี้
อืม
หน่อย สีเหลือง ขออนุญาต หินทับ หินเฮ็ดจะได้เนี่ย ทับดอกแตกไง วนไปวนมาก็เห็นอยู่ สิได้เมื่อง่ายบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดหมดปลาบ่น้องมื้อนี้
สาด
ขางาม ไง
ผึ้งเหลืองครับงามขนาด
บ้านเค็ง <laughs> บ้านเค็งบ้านแข็ง เอามาปลานี่เลยเฮ็ดเผึ่ง จ้าอีพ่ออีแม่เอ้ย
สาขา แข้งขาอย่างมา
โมสังคอยวะ
ใหญ่แต่ว่าเนาะ พี่น้อง
งามคักว่าจ้ะนี่
ดินมันดำเนาะท่านี้เนาะ
เอ้ย
ดินอูนครับ
สามดอกอาจจะแกล้งอิ่มละ
เออ ดินมันอูน
บันนี้ตาสาวเนี่ยจะเต็มแล้วจ้ะนี่บันนี้ฮะ
โอ้พี่น้องเต็มแล้วเนี่ยตาที่สองครับ
อ่าพี่น้องมูนี่นะ ว่าไงบ่าวชัยคึขนาดอีกอะ
อืม ใหญ่คือขนาด อ่าพี่น้องนี่ก็คือขนาดเนอะ โอ้ดอกหนาดอกใหญ่ครับ
หมูเดียวกันเนาะ ตาว่างไว้พูนอาจารย์นั่นบ่ได้เอามานำเลยโอ้ย
พี่น้อง
ตาก็เต็มแล้วบัดนี้
ตานี่ก็เต็มแล้วนี่
ตานี้ ตานี้เอาดอกบ้านค่ะบ้านคุณภาพ
นี่มันบานคุณภาพอยู่ครับนี่เนาะงามอยู่
จะได้มันเนาะอันนี้บ่าวใช้สาวเนี่ยจะเอาลงเมื่อไว้บ่เนาะอาจารย์นี่พูนน่ะแดงหมดพุ่น
พ่อแม่พี่น้องขึ้นมาช่วยกันเอาเฮ็ดครับ แดงตึงๆตังๆนะสาวแนท
แดง
พี่น้อง เดี๋ยวพอพอพอ พี่น้องหันก็ครับนะ แดงกันเลย
เก็บบาดนี้เก็บอ่ะ
หนึ่งสอง
ใส่ถุง
ใส่ถุงแล้วเนาะพกถุงมาด้วยครับ
เราก็ได้พก ถุงเลยตอนนี้เอาถุงแผล
นี่
โอ้ยมีแต่ ตูมแบบ อ่อนคักเลย
แปดครับ
แปด บานนี่ คักขึ้นแน่แท้ โอ้ย เฮ็ดหยังก็อยากได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยสิเอาเมื่อได้บ่ น่ะโอ้ยเมืองดอก
อืม
มันคักขึ้นแน่แท้ นี่เก็บเฮ็ดบ่เมื่อยเลยจ้ะ เมื่อยบ่ฮู้สิเอาจั่งใด หลายเกิน เก็บจนบิ่นเนาะ
อืม
ตีตาได้นี่ สามดอก อืม โอ้
โอ้บะแตก <laughs> เอ้านี่
โอ้โหโหบักแดง
หมดสนะหมด
มีอีกบ่ ข้างนี้กำลังแต่เริ่มออกแต่นี่กำลังเห็น ดอกหน่อยอยู่เนาะยังบ่ทันมีดอกบานให้เขา อุ๊ยดึงมาขึ้น อ่าจุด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 จุ่ม ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วจ้าวันนี้ เออพี่น้องมานี่เหรอ เก็บมวนค่ะแถววันนี้ ปาด
นี่ตาใหญ่นะครับนี่ เห็ดผึ้งก็มี เห็ดระโงกก็มีน้อยๆ
เออบาดนี้
นี่สาวเน็ตบันเทิงแล้ววันนี้นะ
โอ้ย เครื่องคักเครื่องแน่แล้วนี่เฮ้ย เก็บจนเมื่อย ตอนนี้จะบ่มีแฮงเก็บเห็ดละ น่ะตุ่มเหมือนงานจ้ะ
ตุ้มเอา
อุ่นอุ่นออกใหม่ๆเต็มเลย
จัดการ
นี่นะนี่นะนี่นะ
อืม
นี่จ้ะนี่นี่ กำลังออกใหม่เนาะ
นี่ สองตาแล้วครับ
เอาไหนๆเขาก็มาไหมเอาให้คุ้มเนาะ
อืม
เอาให้หมด
เอามาใส่เนาะ ใส่ถุงแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะใส่ละ
มองไม่จะตูงามงามสิ อืมเอาแล้วด้วยจ้ะ แพ็คคู่เลย
งามขนาดนี้
งามค่ะ
ปลานี่มีเห็ดหลายชนิดครับ
ตัดขาไว้ได้หลายจะได้เป็นเสือมันจ้ะเนี่ยมาเก็บจะได้ก็ออก
อืม อืม อ่าพี่น้องเนาะ
แห้งแดดแห้งออกวะนี่
อืม
เก็บไปไว นี่นี่ปะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ด
นักเก็บเอาไว้แล้วครับ โอ้พี่น้องนะ
ไว้กะ
เอาอยู่เนาะ
สู้ตาย มาเด้อมาเด้อวะ เก็บเร็วๆเลยเนาะจ้ะบ่เสียเวลา
อืม ใส่เนี่ย
ตาก็เต็มสี่ตาก็แม่นเอามาหน่อยๆแล้วเนาะมื้อนี้
อืม พุ่นพุ่นแถวเนี้ยพุ่น
โอ้ย โอ้ยโอ้ยดีตัวมันตุ่มเนาะ
อืม
ตุ่มใหญ่ๆเมาะๆเลยจ้ะเนี่ย ตีถุงหาอ่ะ มีดอกน้อยๆ ปุ่นพี่น้องเขาปุ่นก็ยังมีอยู่เด้อ มาแล้วอย่าให้มันได้ออกถ้าออกแล้วจะเก็บบ่พันบ่หมด
พี่น้อง
นี่ตัว ยังไงครับ
พี่น้อง
เอาเด้อบัดนี้มื้อนี้เด้อ อะไร
ออกยัง ออกยังคึเนาะ
ออกอย่างคือ หรือไม่มีคำอะไรแล้วนอกจากคือขนาด วันนี้ตูมตูมสวยๆรวมก็สวยนะจ๊ะ คือขนาดพี่น้องเมืองข้างล่าง
พี่น้องเว้ย
ไป แนมแนมหาเห็ดซอยสาวแนบกัน
พี่น้อง
ทั้งบ้านทั้งตูมเนาะ แต่มันกับบ้านงาม
พี่น้องเว้ย
อืมยัง ออกหัวขวามลงดิน
พี่น้อง
คือขนาด <laughs> คือจนไม่มีคำจะว่าอย่างใดละ เปิดถุงก่อน นี่ถุงใหญ่ๆค่ะบ่มีหม้อในเปะ ดอกบ้านอาจจะบ่เอาใส่ถุงมันจะแล้ว
พี่น้องเนี่ย
ไม่มีคำจะพูดแล้วเห็นไหมถ้ามันได้ออก
แต่ยังหมดจบเลยนะเนาะอันนี้เนาะ
เจ้า
ยังจะออกอยู่เรื่อยๆนะ
นี่กำลังแต่เริ่มมาได้เนาะ
อืม นี่ต้องงูแหมเนาะ งูก็ยังเริ่มออกอยู่ครับชุดสอง
มึงแน่มึงแน่พี่น้องเอ้ย งามคัก
งูนะพี่น้องนี่
จุ่มใกล้ๆกันน่ะนะเนาะ ถ้าออกหลายดอกบ่ใครงามแต่ดอกบ่ใครใหญ่ แต่ดอกก็ยังหนาอยู่คือว่าอันนี้
มันสาวเนี่ย งูนึงนี่ มันงูนี่
เอ้ย ไม่ได้ อันได้บ่ได้เก็บทิ้ง <laughs> โอ้ยหลายก็หลายคักเนาะค่ะ หามันหมุน
นี่ต้องฝนมาตกเนาะวันนี้เนาะร้อนครับ
บ้านงามๆกับเตื้อกับเสียดายอยู่เลยจ้ะหากมันเอาไปบ่ได้เนาะ หนัก มันนี่เขาปลามาใกล้ขนาดนี้นี่ บ้านงามงามเสียดายเนาะอย่างสิเนาะให้เอาไปให้มันได้หมดเด้จ้ะ หมู่เดียวกันเลยจ้ะนี่
อ้าวสาวแนทสรุปผลงานครับของเราวันนี้
โอ้ย หมดคำสิเว้า หมานคักคัก
หมานคักๆหมานเกินคาดครับวันนี้เนาะ
หมดคำสิเว้าเลยจ้ะหมานแห้ง มาเด้อจ้ะมาเก็บเห็ดเชียงใหม่นำกัน ม่วนจ้ะนี่ เก็บไปทางใดก็บ่ใครเมื่อยดอกมันได้เก็บเห็ดเนาะมันบ่เมื่อยเลยจ้ะ
อืม อืม
แต่ก็อันนี้ เก็บนำมันก็บ่เมื่อยดอกจ้ะได้เก็บเห็ดเรื่อยๆ
ครับ อันกระตาซ่าตอนเจ้าเนาะสีน้ำเงินนะครับ
ตอนเช้า
อันนี้ตอนช่วงสายๆจนถึงบ่ายถึงเที่ยงนะครับเนาะ
อันนี้ช่วงสายจ้ะนี่สามพุ่นแหละแต่มันมีกระต่ายอีกอันสามเลยเนาะสามตา
เที่ยงละ เที่ยงปลายแล้ว ครับ อืม ก็
ช่วงเสาร์เขาได้สองเด้ออยู่ในรถอันนึง
อืม เออในรถก็มีเขา
เขาบ่ได้ทายเนาะเขาเก็บแต่ตีหามันมืดก็เลยบ่ใครอยากทายจ้ะ
ซอง ตอนมืดนะครับ ครับ ครับ
มื้อนี้วันอาทิตย์นะนี่แต่บ่มีแห้งไปต่อและจ้ะเมื่อย
ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราสองคนก็ ปิกบ้านปิกจองก่อนเนอร์นะครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนอร์กดติดตามคนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับทางเพจทาง YouTube นะครับ ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก ท่านที่ได้รับชมคลิป ของคนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับจนจบคลิปนะครับเนาะ
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชมกัน
สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้เขาก็จะลาไปก่อนเนอะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ช่วยกันอาปิกเนอะพี่น้อง
ไปมาช่วยกันเอาเห็ดเมื่อ
<laughs> ไปละก่อยไปครับเนาะ เหนื่อยไหนครับก็พักกันครับ